หมดเวรหมดกรรมสักทีอย่างนี้เนาะยกมือท่วมหัวสาธุกาแฟตัวนี้แหละจะให้เราจะให้ลูกเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นอย่างนี้เนาะเพราะว่า พูดแล้วจะน้ำตาไหลพูดไปป้าเป็นเยอะ เยอะจริงๆนะ
อืม
ใครไม่รู้หรอก
อืม
ลุงจนยอมอ่ะ บอกนั้นวันนั้นนะป้าว่า คงจะไปพร้อมกับคนละมั้งว่างี้เนาะไปไหนเนี่ยไปไหนตายพร้อมกันกับโลกนะงี้เนาะมันคงไม่หายว่างี้เนาะพูดแล้วก็น้อยใจบอกมันเป็นอะไร
อืม
เราใช้ร่างกายมาเยอะ
อืม
ตอนเราเด็กเรารุ่นนะเนาะ
ครับ
ไปป่าไปสวนไปไหนก็เราก็ทำงานของเรานี่แหละ
แต่พอกินกาแฟแล้วอาการปวดของเราหายไปดีใจไหมครับ
ดีใจมากเลยเหมือนกับว่า
ครับ
เราไม่ไปหาหมออีกแล้วยาเม็ดยาอะไรเนี่ยไม่มี เพราะว่ากินหมดแล้วกินหมดแล้วอันนี้เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้น สำหรับตัวเราชีวิตเราเนี่ย
ครับ
64 65แล้วอะเอา
อืม
เราจะอยู่อีกกี่ปีเราต้องดูแลร่างกายเราให้ดีขึ้นอะ
ครับ
เราไม่ยอมแพ้หรอก
สุด ครับ สุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงคนที่มีปัญหาปวดเมื่อยปัญหาสุขภาพ
ก็อยากให้มา รับกาแฟ อย่างดิฉันนี่แหละกินดูลองกินดู ลองดูขนาดเป็นอย่างเราเป็นเนี่ยขนาดเนี้ยเรายังดีขึ้น ดีขึ้นดีขึ้น แล้วคนที่เขาเป็นเหมือนกันทุกคนแทบทุกคนจะต้องทรมานจะต้องเจ็บปวดทรมานเหมือนเราทุกคนนี่แหละ มัน ถ้ามันร่างกายเราดีสุขภาพเราดีเราก็จะแจ่มใสไปไหนเราก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะเราจะคุยกับเพื่อนได้เอ้ยกินกาแฟตัวนี้เนี่ยนี่เลยภาษาบ้านเรามันเยอะคุยกันมาก
ตัวนี้อร่อยไหมครับ
อร่อยตัวนี้กินได้กินได้เลยไม่ต้องกังวลกินหอม
กลิ่นหอมไหมกลิ่นหอมกลิ่นหอมอร่อยเนาะ
กินแล้วกินอีกนะไม่กลัวว่า กินมากไม่ดี
ครับ
มันเปลือง
<laughs>
<laughs> แต่มันดีอ่ะเดี๋ยว
โอเคก็ขอบคุณคุณแม่มากที่มาให้ข้อมูลเป็นวิทยาทานสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะ จ้าจ้า
ดื่มกาแฟทั้งทีต้องมีประโยชน์ ท่านใดสนใจสั่งซื้อกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ บาลานซ์คอฟฟี่และ DOPPIO สามารถโทรสั่งซื้อตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ